สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูตั๊กนะคะ คณิตคิดสนุก หน้า สามสิบหก ภาษาไทย หน้า สิบแปด พร้อมแล้วไปเลยค่ะ คณิตคิดสนุก หน้าที่ สามสิบหก นะคะ ฝึกนับและเขียนตัวเลขไทย เด็กๆมาดูกันก่อนค่ะว่านี่คือเลขอะไรคะ อ่า เลขห้าไทย เก่งมากเลยค่ะ งั้นมาดูข้อแรกก่อนนะ ว่าแบบฝึกหัดส่วนแรกให้ทำอะไร ให้นักเรียนเลือกระบายสีกลุ่มของภาพที่มีจำนวน ห้า เท่านั้นนะคะ อันนี้ต้องการแค่ ห้า เท่านั้น งั้นเรามานับรูปภาพเลยค่ะ นับผึ้งก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผึ้งมีห้าตัว ก็ระบายสีผึ้งค่ะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปต้นไม้ค่ะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง ต้นไม้มีแค่สองต้น ไม่ต้องระบายสีค่ะ ต่อไปบ้านนะคะ บ้านมีกี่หลังคะ หนึ่งหลัง ต้องระบายไหมคะ อ่า ไม่ต้องระบายสี เพราะมีแค่หนึ่งหลังค่ะ เขาต้องการเลขห้า ต้องการจำนวนห้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องระบายบ้านนะคะ ต่อไปขวดโหลค่ะ เอานะพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าใบก็ระบายสีเลยค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลย เหลือครอบครัวหมี กระถางต้นไม้และมด เดี๋ยวเด็กๆนับเองนะคะ ถ้านับแล้วได้จำนวนห้า ให้ระบายสีค่ะ แต่ถ้าได้ไม่ถึงห้า หรือเกินกว่าห้า ไม่ต้องระบายนะคะ อ้าว มาดูข้างล่างเลยค่ะ ทำอะไร ให้เขียนจุดปะไม่ยากเลย เด็กๆเขียนกันได้แล้วค่ะ ก็แค่เขียนตามจุดปะแค่นั้นเองเลขห้าไทย เริ่มจากหัวกลมก่อน เห็นไหมคะ ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็ม้วนหางข้างบนค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเด็กๆเขียนจุดปะให้หมดนะคะ พร้อมทั้งระบายสีภาพตรงนี้ด้วยนะ นะคะ เอาละ ไปพักก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาทำภาษาไทยต่อค่ะ ภาษาไทยหน้าที่สิบแปดค่ะ อ้าวทบทวนพยัญชนะกันหน่อยเขียนพยัญชนะที่สัมพันธ์กับภาพลงในช่องว่างค่ะ อ้าวภาพอะไรคะภาพแรกรอเรือ เด็กๆก็เขียนรอเรือ ลงไปตรงเส้นเลยค่ะ อ่าข้อต่อไปค่ะ ยอยักษ์ ก็เขียนยอยักษ์ลงไปเลย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะหลายๆคนตอบได้ถูกต้องแล้วนะคะแล้วต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ เอาละอีกสองภาพเดี๋ยวให้เด็กๆเติมเองนะคะแล้วเรามาดูกันก่อนว่าคือตัวอะไร รูปนี้ล่ะค่ะ ม้าก็เป็นตัวมอม้าค่ะ รูปนี้ล่ะคะ เสือก็เป็นตัวสอเสือ ตัวมอม้ากับสอเสือเด็กๆเขียนเองนะคะ อ่าเสร็จแล้วทำส่วนต่อไปเลยค่ะ อ่าอันนี้เด็กๆตั้งใจดูดีๆนะ ให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะ แล้วเติมพยัญชนะที่หายไปให้เป็นคำที่สมบูรณ์ค่ะ อ่าเรามาดูตัวอักษรกันก่อนนะคะตรงแก้วนะคะแก้วสีแดงตัวอะไรคะ สอสลา ใบสีเขียวค่ะตัวอะไรคะ สอฤาษีแก้วสีฟ้า วอแหวนแก้วสีม่วงลอลิงอ่ะทีนี้เรามาทำกันทีละส่วนนะคะเริ่มจากภาพลิงก่อนค่ะภาพลิงเราก็ต้องโยงไปหาตัวลอลิงค่ะคือแก้วสีม่วง เสร็จแล้วโยงไปหาคำว่าลิงค่ะ คือคำสุดท้ายนี้นะคะในช่องสี่เหลี่ยมให้เขียนตัวลอลิงค่ะ ก็จะกลายเป็นคำว่าลิง อ้าวใจเย็นๆนะคะดูข้อต่อไปค่ะดูข้อต่อไปข้อต่อไปรูปอะไรคะ รูปแหวนก็โยงไปหาตัววอแหวนแก้วสีอะไรเอ่ย สีฟ้า ค่ะเก่งมากเลยอ่ะ จากตัววอแหวนโยงไปหาคำว่าแหวนค่ะคือคำแรกค่ะ เขียนวอแหวนในช่องสี่เหลี่ยมด้วยแบบนี้นะคะ อ้าวภาพต่อไปค่ะภาพต่อไปรูปศาลา ศาลาโยงไปหาตัว สอศาลา ใบสีอะไรคะอ่าแก้วใบสีแดงลากเส้นขึ้นไปเลยค่ะ แล้วจากตัวสอศาลา โยงมาหาคำว่าศาลาค่ะ คือคำที่สอง เติมตัวสอศาลาลงไปด้วยนะคะ เด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่า อ่ะข้อสุดท้ายเหลือภาพเดียวเห็นไหมคะ ก็คือตัวสอฤาษีค่ะ โยงไปหาแก้วใบสีเขียวเลย แล้วก็เหลือคำสุดท้ายด้วยนะคะ เขียนตัวสอฤาษีลงในช่องสี่เหลี่ยมด้วยค่ะ อ่า แค่นี้เอง เอาละ เด็กๆมาอ่านคำตามครูตั๊กก่อนนะคะ เอาคำแรกนะคะ แหวน อีกครั้งหนึ่งค่ะ แหวน ต่อไปค่ะ ศาลา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ศาลา เก่งมากเลย เอาคำต่อไปนะคะ ฤาษี อีกครั้งค่ะ ฤาษี อ่า เก่งมาก คำสุดท้ายค่ะ ลิง อีกครั้งหนึ่งค่ะ ลิง โอ้ เยี่ยมมาก เอาละ เด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายรูป แล้วส่งลงในอัลบั้มของห้องนะคะ สำหรับวันนี้ ครูตั๊กไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ